สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำมาชวนสร้างกล้ามเนื้อก้น สร้างกล้ามเนื้อต้นขากันด้วยท่าโยคะค่ะ อุตทิตาหัตถาพาดังกุสตาสนะนะคะ ท่านี้คนฝึกปกตินะคะ ไม่ต้องสนใจจำชื่อท่าค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าท่านี้เวลาท่ายกขานำจะเริ่มตั้งแต่ option แรกเลยนะคะ option ง่ายสุดไปยัง option ยากนะคะ ว่าเราจะยกขาอย่างไร เราจะยกทั้งสองข้างค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนำเลือกด้านขวาก่อนนะคะ เวลายกมือรอเอาไว้นะ ขางอแล้วไปจับนิ้วโป้งเท้าจากทางด้านนอกนะคะ ย้ำจากทางด้านนอก ด้านนอกคือเอามือเนี่ยไปคร่อมหัวเข่าทางด้านนอกแบบนี้ไว้นะคะ จากทางด้านนอกค่ะ จับ ได้แค่นี้ก็ยืนอยู่แค่นี้ก่อน มือที่เหลืออีกข้างเท้าเอวไว้นะคะ ตอนนี้นำเอามือขวาจับมือที่นำเท้าเอวคือมือซ้าย ใครได้แค่นี้ยืนแล้วอยู่แค่นี้ยืดทิ้งไว้ค่ะ ใครได้ไปต่อค่ะ ยืดขา เห็นไหมคะ จากท่านี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราจะได้คือกล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อต้นขาค่ะ หลังจากนั้นใครได้ไปต่อนะคะ เพื่อเป็นการฝึกว่า เฮ้ย ฉันมีแรงก้นและต้นขา ปล่อยมือเท้าเอวแล้วยืดค่ะ แล้วค้างท่าไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะได้กล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อก้น ซึ่งจะเมื่อยมาก แต่สิ่งที่จะได้คือได้กล้ามเนื้อส่วนนี้ขึ้นมาทำขวาแล้วซ้ายเหมือนเดิม option ง่ายก็คืองอเข่า มือไปจับจากทางด้านนอกนะคะ แล้วถือไว้ ถือไว้ ใครจะถือไว้แบบนี้ แล้วก็อยากจะลองเป็นแบบ option ยาก คือมือเท้าเอวแล้วก็ยกขาไว้ก็ได้ค่ะ เราก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ของร่างกายเรานะคะ ใครได้ไปต่อลองยืด option ที่ 2 ลองยืดค่ะ พอยืดแล้วเราอยู่ได้แล้วกับการยืดนะคะ เราลองปล่อยมือ อันนี้เป็น advance นะคะ เป็น advance ว่าเฮ้ยทำได้ไหม อันนี้คือเราใช้มือดึงเจ้าขาเราอยู่ใช่ไหมคะ ดูต่อว่าทำได้ไหมก็คือเท้าเอวแล้วยกไว้ เราดูร่างกายเราว่าค้างอยู่ได้ไหมนะคะ การค้างได้คือเราต้องเกร็งกล้ามเนื้อก้นต้นขา แล้วก็ก้นมากๆนะมองว่ามากๆ เพราะมันเมื่อยนะคะ สิ่งที่เราจะได้ขาเราจะเป็นกล้าม ก้นเราจะแข็งนะคะ ในการฝึกโยคะเนี่ย เฮ้ยทำไมขาเป็นกล้ามทำไมก้นแข็งก็เพราะท่าโยคะมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วโยคะอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่เสน่ห์ของเขาเลยคือเป็นการค้างท่า โยคะจะมีการค้างท่านะคะ ซึ่งพอค้างท่าก็เนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ เราลองมาฝึกค่ะ วิธีฝึกก็ไม่ยากอะไร ลองดูตั้งแต่ option แรก option ง่ายไปยัง option ยากนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเราทำได้แค่ไหนฝึกไปทุกๆวันค่ะ เพราะวันแรกนำก็เริ่มฝึกตั้งแต่ option ง่ายสุดก่อนเหมือนกันนะคะ แล้วค่อยๆพบกันฝึกกันไปเรื่อยๆกับโยคะที่มันจะทำให้เราได้กล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกาย